วันนี้มาทานข้าวค่ะดู หิมะก็ลงหนาวก็หนาวดูสิคะ ฮัลโหลครู ฮัลโหลฮัลโหล ลูกกระหมอลูกกระหมอ super schön super schön ร้านอาหารร้านนี้เป็นร้านที่เก่าแก่ แต่ตอนหน้าหนาหน้าร้อนมันจะ สวยงามแต่วันนี้มา มาทานอาหารร้านนี้ เขา ประดับประดาสวยงามมากค่ะเพื่อนๆดูสิดิฉันกำลังเปียกปอนหมดแล้วตอนนี้นะคะเพื่อน ดูสิเพื่อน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 โอ๊ยตายแล้ว เดินไปแล้ว เขาพอเดินไปแล้วเดินไปแล้วก็จุ๊บไปจุ๊บเดินไป ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล โอ้ยฉันอยากกินนะอยากกิน อยากกินนะคะอยากกินมาก เฮ้ย super schön super schön super schön ลูกกระหมอลูกกระหมอ เพื่อนตอนนี้เดินเข้าร้านอาหารแต่ว่า ดูสิคะเพื่อน ดูสิคะหนาวหนาวแต่เขาประดับประดาสวยงามมากค่ะ Essen Weihnachtsessen ร้านนี้เป็นร้านที่ดิฉันชอบมากที่สุด มาปีละครั้งสองครั้งนะคะเป็นร้านของ ครอบครัวชอบมาทานตรงนี้นะคะ ดูสิเพื่อนๆดูสิเพื่อนๆ ดู super schön ร้านอาหารสวยไหมคะ หนาวมากค่ะหนาวมาก หนาวมากเพื่อนๆดูสิ ดิฉันเดินไป เดินจนขาแข็งแล้วนี่ ใส่เซ็กซี่เดินกับหิมะดูสิ ลูกกระหมอลูกกระหมอนะคะเพื่อนเฮ้ยเดี๋ยวสวยงาม so schön บาเซคาล ไปก่อนนะคะ ค่ะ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 เพื่อนบ๊ายบายตายแล้วตายแล้ว